มาแล้วครับ มาแล้วครับ มื้อนี้ไอ้หนุ่มสองเผ่าสายเดี่ยวครับ มาไกลบ้าน หนุ่มพันตันบ่ได้มานำครับมื้อนี้ ลงกันครับ จอห์นเดียร์ 5610S เทอร์โบครับ ไอ้หนุ่มสองเผ่าครับ นำไปครับ มากะแล่นนำ ไถเลิกเลยครับ เพ่งหัวเข่าพี่ ฝนตกช่วงเช้าครับ ว่าสิไถบ่ได้ ดินมันเละ ตกหยุดครับ ไถได้อยู่ครับ หญ้าหลายครับ เพราะมันเป็นสวนอ้อยเก่า มันอยากงุมผาน อยากงุมผาน ไอ้หนุ่มสองเผ่ามาคันเดียวมื้อนี้ บ่ได้ร่วมงานกับไอ้หนุ่มพันตัน แปลงนี้มาไถเทื่อนึงแล้วครับ ฝนตกมื้อนะ มื้อสองมื้อคืนหลัง ตกบ่สามารถสิไถได้ เละไปเลยครับ ไถได้ครึ่งเดียว เดี๋ยวรอชมขาลงครับ ลงมาแล้วครับ ไอ้หนุ่มสองเผ่า ขากลับลงมา สิลงหม้อมาครับ เงียบๆ เลยครับ ครับ โอ้ ไถเลิกแฮงครับ ก็สิไถเลิกแฮงใส่ไร่ตัวเองครับ สิลงอ้อย ถ้าไปไถของหมู่สิไถเลิกส่ำนี้ก็คือสิบ่ไหวครับ เปลืองน้ำมัน <laughs> ไถไร่ตัวเองเลย ไถเลิกเลยครับ เน้นเลิก นี่ครับ แฮงเข้าเลยครับ ความลึก แล่นนำบ่ทันครับ ไอ้หนุ่มสองเผ่าเอาไวโพด เมื่อยแล้วครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชม และก็ผู้ติดตาม สวัสดีครับ